เมียเหรอเมียเหรอครับ น้องครับน้อง <laughs> อะไร คุยกับแฟนเหรอคุยกับเมียวะเยสอะไรครับน้องครับ อะไรเธอ แม่งมัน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 เท่ครับเว้ย ทำไมมันถึงแพงกว่า อาร์ สามสิบห้า วะ กูยังงงอยู่เลยมัน รถมันก็เก่าแล้วนะแต่ว่าแม่งยังแบบมันมันเท่อะมันเท่มันคือมันมัน ไม่รู้อ่ะเออจริงๆมันมันแพงนะทุกวันที่มันแพงนะเว้ยมันเอาเอาง่าย อาร์ สามสิบห้า มันประมาณแปดเก้าล้านใช่ไหม จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า มึงดู อาร์ สามสิบห้า อันเดี๋ยวเอาให้ดู ไอ้ที่นี่แม่งสิบล้านยี่สิบล้านที่อะไรของมันไม่รู้อ่ะผมไปดูอ่ะ อาร์ สามสิบห้า
จริงๆอ่ะก็ไม่ค่อยอยากจะหาให้ดูหรอก จี ที อาร์ แต่ว่าเนี่ยอดใจไม่ไหวไง ราคามันดี นี่คือ จี ที อาร์ R
มาแต่งไม่เอาแล้วนะอยากได้อย่างเงี้ยผมผมมีความฝันละ อยากได้แล้วนะ บ้านไม่เอา ค่อยเปิดโรงแรมเช่าเอาเวลานอนบ้านไม่อยากซื้อซื้ออย่างนี้มาก่อนแล้วกัน ขับไปอ่ะเอาไว้ชนคนอ่ะ คิดคิดถึง GTA ตลอดอ่ะ ใครมาทวงตังค์หรืออะไรกูขับชนหมดอ่ะเนี่ยเห็นไหมเจ็ดล้าน
Shot, I don't miss. Running out of time, moving fast, going swift.
มึงดู อาร์ สามสี่มึงดู อาร์ สามสี่ อันนี้หกล้านคันนี้เห็นไหมเขาขายหกล้านสี่มึงดูคันนี้ เฮีย
นี่ครับคันนี้ครับ อาร์ สามสี่ ครับ จี ที อาร์ นะครับ สี่ Midnight ทู นะครับของเจ้าสำนักนะครับตอนนี้บอกขายอยู่ด้วยนะโอ้
กัดเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวพาไปชม คันนี้แบบกิฟทั้งคันเลยนะครับ
แปดจุดเก้าล้านไอ้เหี้ย
นี่ภายใน จี ที อาร์ ครบๆเลยครับ เบาะนิสโม คันนี้สเต็ปเครื่องโอ้โห พาไปดูครับ
ข้างหน้า
เครื่องห้าห้าร้อย
แม่งเท่จัดเลย เออเขาบอกว่ามันมีของก๊อปก็มีใช่ไหมคนดูพวก อาร์ สามสี่ แบบเก๊อะใช่ปะแบบเหมือนอะแบบไม่ใช่ของแท้อะแต่แม่งทำเหมือน อาร์ สามสี่ อะ เขาบอกว่าอยู่ประมาณสองสองล้านเองล้านสองล้านด้วย
Too fast.
อ๋อมันแปลงเหรอ โอ้คนดูมันก็รู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
You can put your arms around, arms around, arms around what's already gone. It might be too late to say sorry, hey, let me stay, yeah, I was wrong.
พวงมาลัยขวา
Too fast, too furious. I'm too fast for y'all, man.
นะครับ
ไม่ครับ ทำไมมันช็อตวะ มึงได้ยินเสียงช็อตปะมึงได้ยินเสียงช็อตปะ มึงได้ยินเสียงช็อตปะ
Dancer, shake your body like a belly dancer. Hey.
เอางี้มีสามล้านดาวลุงได้ปะ ถ้ามีสามล้านปุ๊บเอาเอาสามล้านไปดาวลุงก่อนได้ไหมครับ ดูของลุงเหรอสามล้านดาวลุงได้ปะ <laughs> มีสามล้านดาวของลุงก่อนได้ไหม
I can breathe, I I can I can breathe, I can I can breathe, I I can I can breathe, I can I can breathe, I I can I can breathe, I can I can breathe, I I can
ค่าอะไรครับลุง
คันนี้โมเดลเนี่ยโมเดลกากโมเดลกากมันมันเป็นโมเดลเดิมผมเคยเอามาลงอยู่นะเอในนั้นอะที่โดงมันเปลี่ยนให้อะมันไม่สวยก็เลยเปลี่ยนเป็นโมเดลไอ้ ที่เขาทำมาให้ใหม่ที่มึงมันไปทำมาที่มันใช้ไฟ R สาม R R สามห้ามาแทน ไอ้นั่นน่ะโมเดลเจในเกมนะ
สวยสัสๆอ่ะ ไอ้เหี้ย สองครั้งในชีวิต
สามล้านบอกลุงนี่
แรงจังอ่ะ
สามสามล้านอ่ะสามล้านห้าก่อนได้ไหมลุง
อุ้ย
ถ้าถ้าได้ก็จะโอนไปให้ก่อนเลยมีบวกเงินสดไปด้วย
อุ้ยอะไรอ่ะ เชี่ยดีๆรถใครวะไอ้สัตว์
ผ่อนผ่อนเดือนผ่อนผ่อนเดือนละสองแสน เงินที่มีให้พวก เว็บพนันไปหมดแล้ว เวรกรรมไง
มารวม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 
อย่างเฟี้ยวไอ้สัตว์ เอาจริงใครใครอยู่กับลุงมามึงเห็นแกแบบนี้แม่งแต่ที่จริงแม่งแบบ แกก๊อตจริงๆเลยเว้ย แม่งแบบ อยู่ในยุค FiveM แรกๆแม่งตำนานเหมือนกันนะไอ้แก่แม็กนี่บอกให้
โอเคปะ
ใครอ้วก มันเป็นไรอ่ะ ไม่สบายเหรอ ไปหาหมอหมอหมอว่าไงบ้างอ่ะ
บอกว่าปอดมันโอเคแล้ว แต่อันเนี้ยจะไม่ได้กินข้าวมั้ง
เออถ้าหมาอ้วกเงี้ยหมาไม่กินข้าว บอกไปซื้อพวกไก่อย่างเงี้ยไปมาต้มให้มันอ่ะมันมันจะชอบกินไอ้ก้า มันไม่กินเหล้าอาหารเม็ดอ่ะตอนนี้มันเป็นคนแล้ว กินอาหารคนละชอบกินพวกเนื้อพวกอะไรอย่างเงี้ย พวกเนื้อสดๆอ่ะมันชอบ
สองรอบอ่ะแล้วก็ทานไปแล้วพอแค่รอบเดียว
เต้มันอะหายเลยแหละรับเลยเลย เมียเหรอเมียเหรอครับ น้องครับน้อง อะไร คุยกับแฟนเหรอ หมาแพ้ท้องเหรอ คุยกับเมียวะเยสอะไรครับน้องครับ อะไรเธอ
มันกินตัวนี้หรือเปล่า
อะไรเนี่ยมึงถามอะไรกันเนี่ยคนดูไม่รู้
More champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come. Slow it down, baby.
หมอบีมหมอบีมบอกว่าพี่นุกคนสวยแฟนเหรอคะ หลังเข้า อะไรยอด เมียสองก็มาไม่ใช่ครับอีกคนหนึ่งน้องแฟนไอ้ดุยแฟนน้องดุยครับ เมียสองพ่อมึงไงสัส เย็ดแม่มันบอกเมียสอง
มีเงินเลี้ยงเขาหรือเปล่ามีแต่เมียสองคนคนเดียวยังจะเลี้ยงไม่รอดอยู่
นี่รอบสองนะครับ อาจารย์จะมาโชว์อิฐบล็อกนะครับ อิฐมวลเบาแตกไปเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห อาจารย์มีของนะครับท้าทั่วประเทศไทยนะครับ ใครจะมา
อะไร เขาดูเป็นไรเนี่ยอ่ะมันถามว่าเขาดูเป็นไรนี่ ไม่จำเป็นต้องกลัวไม่ใช่
พี่ต๊ะครับทำไงดีครับไปหาหมอหมอบอกเป็นโรคขี้อิจฉาเห็นคนดีกันไม่ได้หลงตลอดเลย
ครับ โอ้โหยอันนี้พี่ว่าไม่เกี่ยวกับหมอพี่ว่าเกี่ยวกับตัวน้องเองอะล้วนๆเลย ตัวน้องเองล้วนๆมันบ่งบอกถึงนิสัยและสันดานน้องอันนั้นอะพี่จะบอกให้ ว่าน้องเป็นคนขี้อิจฉาคนเห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้กูต้องดีเท่าเขากูต้องเหนือกว่าเขา นั่นเป็นเพราะตัวน้อง น้องอะต้องทำตัวน้องใหม่ หนึ่งนิสัยสองสันดานน้อง น้องต้องแก้ทุกอย่างอะ